สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำลาบปลาเพี้ย เมนูนี้ถ้าทำคนเดียวใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ทำเสร็จก็คุ้มค่ากับความอร่อย เข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าการทำลาบปลาเพี้ยนี่ใส่หยังกั๋นพ่อง ไปเตียวแอ่วกาดแลงมานะครับ ก็ไปเจอใส่ร้านขายป๋า เปิ้นก็จะมีป๋าเพี้ยมาขาย เมนูนี้ก็บ่ได้ทำมาเมินแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลาบเหมาะๆ สักกำ ตั้งแต่จ๋ำความมาได้นี่ป๋าเพี้ยนี่เปิ้นก็จะเอาลาบอย่างเดียวเนาะ มีบ้านไหนหรือว่าภาคไหนตี้เอาป๋าเพี้ยไปทำอย่างอื่นพ่อง คอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย พอเฮาขอดเกล็ดป๋าออกเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะมาแล่เอาก้านเนื้อแล้วก็แยกหนังออก ส่วนโครงเฮาก็จะเอาไปทำต้มขม แยกหนังมาแล้วเฮาก็จะเอามาหั่นเพื่อที่จะเอาไปทอดกรอบ ส่วนเนื้อป๋าเฮาก็จะเอามาซอยเป๋นติ้นน้อยๆ เพื่อที่จะได้ลาบง่ายๆ ลาบได้สักกำเฮาก็จะเอาจะไคร้หรือว่าตะไคร้ หอมขาวหรือว่ากระเทียม เกลือใส่ลงไปแล้วก็ลาบหื้อมันเข้ากั๋น แต่บางตี้เปิ้นจะลาบใส่บักแขว้ง หรือว่าบะเขือพวง บะเขือเผา หรือว่าเปลือกบะหลิดไม้ หรือว่าเปลือกเพกา ก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนจะทำแบบไหน สูตรใผสูตรมัน สำหรับสูตรนี้อร่อยแน่นอน ขอบอก พอเฮาลาบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะเอามาใส่กะละมังละไว้ เหนียวปัด พอลาบเสร็จเฮาจะมาทอดหมี่กั๋นนะครับ หมี่นี่ก็มีหลายอย่างขนาด ก็จะมีหอมขาวหรือว่ากระเทียม เฮาก็จะเอาไปต๋ำหื้อละเอียด แล้วก็เอามาเจียวกับน้ำมัน เจียวหื้อเหลืองมอกปอฮ้ายปอดีก็ปอนะครับ จะไปเอาเหลืองแก่ ถ้าเหลืองแก่นี่นะ ไหม้ และตี้ขาดบ่ได้แหมอย่างก็คือใบบะขูดนะครับ เวลาจะทอดนี่ต้องอยู่ไก๋ๆ เน่อ ถ้าอยู่ใก้นี่นะ บ่เมี้ย สะเด็นใส่หน้าใส่ต๋าหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป๋นเกล็ดป๋าตี้เฮาขอดออกมานะครับ บ่ดีเอาขว้าง เฮาก็จะเก็บมาแล้วก็เอามาทอดกรอบ ทอดได้สักกำก็เอาเกลือใส่แล้วก็รอจ๋นมันกรอบนะครับ ถ้ากรอบแล้วก็ตักใส่กระชอนละไว้ หมี่มันยังบ่หมดเตื้อนะครับ ยังขาดไปแหมอย่างอยู่ก็คือหนังป๋านะครับ เฮาก็จะเอามาทอดกรอบเหมือนกั๋น ก๋านทำลาบป๋าของคนเหนือมันจะจ๊าหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันนัก ส่วนผักตี้เฮาจะใส่ก็จะมีผักไผ่หอมด้วน ต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่ง และตี้ขาดบ่ได้แหมอย่างก็คือหอมแดงซอย ส่วนต้มโครงป๋านี่เฮาจะต้มแบบขมนะครับ ใส่พริกลาบแล้วก็ใส่ผักไผ่หอมด้วน มาเริ่มทำลาบป๋ากั๋นเลยนะครับ เอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมมาเจียว พอมันเหลืองก็เอาเนื้อป๋าตี้เฮาสับไว้ใส่แล้วก็โกนนะครับ โกนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋น สูตรนี้ก็จะเป๋นก๋านรวนน้ำมันหื้อเนื้อป๋ามันสุก แต่บางตี้เปิ้นจะคั้นใส่บะนาว หรือว่ามดส้ม หรือว่ามดแดง พอเฮาคั่วป๋าสุกแล้ว เฮาจะมาเริ่มปรุงรสกั๋น เอาน้ำตี้เฮาต้มโครงป๋ามาใส่ก่อน ส่วนพริกลาบตี้เฮาจะใจ๊วันนี้ก็จะเป๋นของเผ็ด เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ พริกลาบของเปิ้นนี่นาเน็ดแต๊ๆ ใผตี้มักเผ็ดก็ใส่นักๆ ใผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยเกลือ และก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น เข้ากั๋นแล้วก็จิมผ่อว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใดนะครับ ใผมักอย่างใดขาดอะหยังก็เติม พอได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็ใส่หมี่ตี้เฮาทอดไว้ลงไป แล้วก็โกนแหมกำนะครับ โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น วันนี้ก็เสียดายอย่างเดียวนะครับ บ่มีน้ำล้างคอสักหน่อย คอปอแห้งหมดละ <laughs> ถ้ามีนี่นะ อย่างคือ แล้วก็ใส่หอมแดงซอย ใบบักขูด แล้วก็หอมเจียว แล้วก็ผักตี้เฮาซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้ากั๋นแหมรอบ โกนไปตวยก็ลืนน้ำลายไปตวยนะครับ อยากกิ๋นข้าวปาดต๊อ ถ้าได้น้ำรองคอแหมซ้ำฮ้ายนะครับ ปาดต๊อ มันตึงเข้ากั๋นขนาด มันต้องเยียะไปตวย แล้วก็จักยอดไปตวย พอเสร็จมันก็จะจับกิ๋นข้าวปอดี แต่ถ้าใส่ลามคาว เมา ยุบเหีย บ่ได้กิ๋นสักกำ <laughs> ลาบเสร็จแล้วก็เอามาจัดใส่จาน แล้วก็โรยลูกโดดลงไปตวย ปาด โต้ มันตึงอย่างคือ ก๋านกิ๋นลาบป๋านี่นะครับ มันจะต้องมียอดบ่ากอกกิ๋นตวย มันจะเปิงขนาด ส่วนผักสดก็แล้วแต่ว่าใผชอบแบบไหน ก็สามารถเอามากิ๋นกับได้หมด จะกิ๋นลาบอย่างใดหื้อลำ ก็ขอแนะนำหื้อแป๋งข้าวแป๊บๆ อย่างอี้นะครับ แล้วก็แป๋งโอ่งขะโล่งควายนอน แล้วก็กุยเลย แต่ถ้ายังบ่สะใจ๋เตื้อ ก็เอาจ๊อนเข้าหีบกะล็อกเอา ถ้าบ่เกรงใจ๋คนข้างๆ ก็เยียะเต๊อะ แต่ถ้าเยียะระวังหื้อดีเต๊อะ มันจะโดน <laughs> มาครับ มากิ๋นลาบปลาเพี้ยตวยกั๋น กิ๋นไปตวยแล้วก็ใส่น้ำข่าไปตวยนี่นะ ป๊าดโต้ มันตึงอย่างคือ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไป ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าว่าจะมาทำอะหยังหื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋น วันนี้ก็สวัสดีครับ